เรามาถึงชัยปุระแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปไหว้วัดพระพิฆเนศค่ะ ระหว่างทางก็จะมีขนม ไหว้พระพิฆเนศขายอยู่นะคะ มีดอกไม้ด้วย อันนี้เป็นนาข้างในวัดพระพิฆเนศนะคะ ว่า อันนี้นะคะเป็นใจเปอร์ค่ะ ตอนเช้านะคะ วันนี้
How long you get married?
อากาศ 6 องศาแต่ ว่ามีแดดออกค่ะ
After how many times
How long?
you get married?
นี่นะคะเป็นบรรยากาศเมืองค่ะ Pink City ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าของ City Palace ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าประตูนี้นะคะ สวยมาก เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ หลังจากเราเข้าประตูมาแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจะเข้าห้องสีฟ้าค่าตั๋วก็คนละ 4,000 รูปีก็ประมาณ 2,000 บาทนะคะ แล้วเราก็จะมีคนพาเราไปค่ะ แล้วเราก็เดินเข้าประตูนี้ตรงนี้นะคะ เข้าที่ประตูนี้นะคะ ประตูสีชมพูนี้เลยค่ะ เพื่อเข้าไปใน City Palace ค่ะ อันนี้นะคะ สวยมากเป็นซุ้มโขงค่ะ เรามีไกด์นะคะ เป็นไกด์ของที่นี่ค่ะ ก็จะนำทางเราไป ก็จะแนะนำวังว่าเมืองนี้เป็นเมืองสีชมพูนะคะ แต่ว่าในเมืองนี้เนี่ย ก็จะมีตึกสีเหลืองอยู่ตึกเดียวค่ะ อันนี้เป็นของมหาราชานะคะ ที่เป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็เดินตามเขาไปเรื่อยๆเลยค่ะ สวยมาก แดดกำลังดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินตามไปตามทางที่เขาพาไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเข้ามาข้างในเรื่อยๆ เรื่อยๆค่ะ เขาจะแนะนำให้รู้ว่าที่นี่นะคะ มีมหาราชา แล้วก็มีภรรยามหาราชาตายแล้วค่ะ มี ภรรยา ภรรยาก็มีลูกสาวหนึ่งคน ลูกสาวก็แต่งงาน มีลูกชายสองคน แล้วก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคนค่ะ ประตูนี้นะคะเป็นประตู winter ค่ะ เป็นประตูสำหรับฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีลายดอกไม้ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ สวยมาก ประตูต่อมานะคะ อันนี้เป็นประตู autumn ค่ะ ก็จะแบบสีเขียวๆเลย ก็จะเน้นสีเขียวค่ะ เหมาะสำหรับฤดู autumn นี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นประตูฤดู summer ค่ะ ก็จะมีดอกบัว แล้วก็จะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลยดอกบัว โอ้สวยมาก งานดีงานละเอียดค่ะ ข้างหน้าเรานี้นะคะก็คือ พระมหาเป็นเหมือนวิหารพระมหากฤษณะค่ะ ข้างหลังก็เป็น fort นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ Nahargarh Fort ค่ะ เราสามารถขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ได้ค่ะ เห็นจากตรงนี้เลย นี่เลยค่ะ วิวดีมาก เขาบอกว่าที่นี่นะคะก็คือมีมหาราชาหลายองค์ค่ะ แล้วก็มีภรรยาเยอะมาก No wife no life ค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้องสีฟ้าค่ะ ต้องขึ้นมาที่ชั้น 4 นะคะ ขึ้นลิฟต์ค่ะ จะเป็นแบบ private นิดนึง สีแบบว่าสวยมาก สีฟ้าค่ะ ทำดี ทำสวย งดงามมากค่ะ อันนี้ก็คือบนเพดานก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะคะ นี่เลย สวยค่ะ สวย คุ้มค่าแก่การขึ้นมาชมนะคะ เพราะว่าจากมุมนี้เนี่ย เราจะมองเห็นออกไป เห็นดาดฟ้า ของที่ต่างๆด้วยค่ะ อันนี้ สวยนะ ห้องสีฟ้าค่ะ สวยนะ เห็นไหม ดูสิ
Because this particular palace
สวยค่ะ
image of the Lord Krishna, and that Krishna was blue, that's why.
เราก็จะเดินตามเขาไปอีกที่ห้องหนึ่งนะคะ เป็น middle room ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ Winter ค่ะ ก็ที่ห้องนี้นะคะก็จะมีกระจกค่ะ เขาบอกว่าอันนี้นะคะเอามาจากเบลเยียมนะคะ นี่เลย แล้วก็ตอนกลางคืนเขาก็จะจุดเทียนนะคะ ล้อมห้องนี้ค่ะ พอจุดเทียนเนี่ย แล้วก็แสงไฟนะคะ แสงเทียนมันก็จะบลิงบลังบลิงบลังอยู่บนนี้ค่ะ ห้องนี้งานละเอียดมาก สวยมาก อ๋อ
Only present time two candles open, all time to opening, to the candle open.
อันนี้เขาจุด เทียนให้ดูนะคะ ว่าเวลาจุดเทียนเนี่ยมันก็จะบลิงบลิงอยู่ที่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้งานดีค่ะ สวย ควรค่าแก่การมาชมนะคะ ถือว่าดีมาก ห้องต่อมานะคะก็คือห้องสีทองค่ะ ห้องนี้นะคะก็เอาไว้ใช้บูชาพระแม่ลักษมีค่ะ ในเทศกาลดิวาลีค่ะ ในห้องนี้ก็จะมีที่นั่ง 5 ที่ค่ะ 1 2 3 4 5 ไว้สำหรับกษัตริย์ภรรยา แล้วก็ ลูกๆค่ะ แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นทอง 24K นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระจกพวกนี้มาจากอิตาเลียนค่ะ อิตาลีค่ะ โอ้ สวยมาก คุ้มค่านะคะ การได้มาดูมาเห็นศิลปะของเขาค่ะ มาดูงานที่มันแบบวิจิตรมาก นี่เลยคุ้มค่านะ ได้เห็นของต่างๆด้วยค่ะ สวยดีค่ะ ทอง กระจกเงิน กระจกสีค่ะ แล้วก็ งานศิลปะต่างๆ เรานะคะชมห้องทุกห้องที่อยู่ในนี้ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ประตูสี่ฤดูนะคะ ก็ชมหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะออกไปที่อื่นต่อไปนะคะ ใครมาที่นี่ก็มาได้ค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวชมเสร็จนะคะ เขาก็จะพาเรามาช้อปปิ้งก่อนค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จถึงจะพามากิน เครื่องดื่มนะคะกรุบกริบค่ะชากาแฟต่างๆนะ วันนี้บรรยากาศดีมาก อากาศร้อน เอ้ยหนาวค่ะ แต่ว่ามีแดดมันก็เลยเย็นๆนะคะ ที่อากาศดีเนาะมีแดดค่ะ แบบเป็น sunny day เลย แต่ว่าอุณหภูมิเมื่อเช้าประมาณ 6 องศา ก็เลยใส่ชุดมาหลายชั้นเลย จริงๆก็คือธรรมดาธรรมดาก็พอค่ะ แต่ว่าแดดดีมากสวยค่ะที่นี่สวยคุ้มค่านะ ก็กินชา กาแฟแล้วก็ขนมนะคะ ขนมคุกกี้ที่นี่ค่ะ เขามีให้ฟรีนะคะ ก็คือจริงๆก็คือรวมอยู่ในค่าตั๋วแล้ว เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถออกจากที่นี่แล้วก็ไปที่อื่นได้ต่อค่ะ ข้างบนนี้อากาศดีมาก เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนเลยค่ะ เราเที่ยวชมใน City Palace ครบแล้วนะคะ เราก็กำลังจะออกประตูนี้ค่ะ เพื่อไปสู่ Hawa Mahal นะคะ ด้านหน้าของเรานะคะก็คือมา Hawa Mahal ค่ะ อันนี้มีหน้าต่างเยอะมาก นี่เลยค่ะ สวยงามค่ะ ตอนนี้กลางวันแดดร้อนมาก อันนี้เราขึ้นมาจากทางวินวิวคาเฟ่นะคะ ก็จะเห็นมุมนี้ค่ะ เป็นมุมตรงเลย ข้างหน้าของเรานะคะก็คือ Jal mahal ค่ะ เป็นพระราชวังกลางน้ำนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าไปไม่ได้ค่ะ เราอยู่แต่ ริมด้านริมนะคะ ก็ได้เห็นอย่างนี้ค่ะ อยู่กลางน้ำค่ะ พระราชวังกลางน้ำข้างหน้านะคะ ตั้งอยู่กลางทะเลสาบเลยค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ของพระราชวังเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างล่างค่ะ จมอยู่ใต้น้ำนี้นะคะ เราก็ได้แต่ดูอยู่ที่ริมฝั่งค่ะ <laughs> มีอันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาถึง Jaigarh Fort แล้วนะคะ นี่เลย เป็นป้อมที่ สร้างเอาไว้กันป้อมอาเมนะคะ เราก็ต้องมาซื้อตั๋วเข้าที่ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ แล้วถึงจะเข้าไปข้างในได้ ตอนนี้นะคะเรากำลังที่จะเดินขึ้นไปถึงป้อมใจกล้านะคะ นี่เลยเดินไปตามทางค่ะ ที่นี่เอารถขึ้นมาได้หรือว่าจะเดินก็ได้นะคะ เราเลือกที่จะ เดินค่ะ ตอนนี้อากาศแบบว่าไม่ร้อนมากแล้ว ก็พอที่จะเดินได้ ก็เดินไปตามทางนี้เลยค่ะ เราก็เดินไปตามทางเรื่อยๆนะคะ ทางเดินกับทางรถก็คือทางเดียวกันค่ะ นั่นเลยไปถึงข้างบนตรงนู้นเลยค่ะ ที่ Jaigarh Fort ที่นี่นะคะ ก็มีคนมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ อันนี้เป็นเวลา 3:30นะคะ ที่เรามา Jaigarh Fort คนแบบว่าเยอะมหาศาลดี แต่ว่าที่นี่บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็สามารถมองเห็นพระราชวังกลางน้ำได้ค่ะ Jal Mahal นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ น้ำตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นพระราชวังกลางน้ำได้ด้วยค่ะ วิวดีค่ะ สวย ควรค่าแก่การมาค่ะ ถ้ามาเช้าก็ดีจะได้ไม่ร้อนมากกลางวันนี่คือร้อนค่ะ บ่ายๆนี่กำลังดีแดดแบบ ไม่ร้อนมากแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึง Nahargarh Fort แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ค่ะ ก่อนเข้าก็จะต้องซื้อตั๋วเข้าก่อนนะคะ คนที่นี่เยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินไปตามทางค่ะ ที่ เขาให้ไปดู ก็ตามเขาไปเลยค่ะ นี่นะคะ รถก็เข้ามาได้ค่ะ แล้วก็เราก็เดินไปตามทางนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินมาตามทางค่ะ แล้วเราก็ถึงจุดที่ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ก็คือจุดแถวๆนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าเราก็มาดูอันนี้ก่อนค่ะ เป็นวิวค่ะ วิวของเมือง ชัยปุระนะคะ เรามาถึงจุดชม วิวพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เราก็จะเห็น วิวของเมืองชัยปุระค่ะ จุดนี้นะคะก็คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินค่ะที่นาฮากานะคะ ก็ขึ้นมาไม่ไกลมากค่ะ ไม่สูงมาก โอเคเลย ได้เห็นวิวของเมือง ชัยปุระด้วยค่ะ เมืองใหญ่มาก ตอนนี้นะคะเราก็รอดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ เหลืออีกประมาณ 10 นาทีนะคะ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว เพราะว่าที่นี่นะคะ พระอาทิตย์ตกดินประมาณ 5:30ค่ะ ก็อีกแป๊บเดียวก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ คนก็มีพอสมควรนะคะ นี่เลย ข้างหลังเราเป็นสีทองนี่เลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ ในเมืองก็มีการเปิดไฟบ้างเล็กน้อยแล้วค่ะ นี่อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ตกค่ะ วันนี้นะคะเราก็ดูพระอาทิตย์ตกดินจบแล้วค่ะ จบภารกิจสำหรับวันนี้นะคะ การมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่ Nahargarh Fort ค่ะ สวยดีค่ะ ได้บรรยากาศดี แล้วก็อากาศก็เย็นแล้วด้วยค่ะ เช้าวันที่ 3 ในชัยปุระของเรานะคะ วันนี้เราจะไป Amber Fort กันค่ะ เช้านี้นะคะ เมื่อเช้าตื่นมา 6:30 ก็อุณหภูมิที่ 2 องศาค่ะ เย็นมาก ตอนนี้ก็ 6-7 องศาแล้วค่ะ ฟ้าที่นี่สวยนะคะ คือฟ้าแล้วก็ ไม่ค่อยมีเมฆค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของ Amber Fort จากในรถค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาที่พันนามีนาค่ะ เป็นบ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่เลย เรามาตอนเช้านะคะ ก็ ยังไม่ค่อยมีคนค่ะ เป็นสเต็ปจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะลงไปข้างล่างไม่ได้แล้ว
ลงไปได้นะ
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ
แต่มันไม่สวยเท่าไหร่
นี่ค่ะ
ไปยืนนู่น
บ่อน้ำนี้นะคะ มีบันได เยอะมาก เขาเอาไว้ลงไปตักน้ำค่ะ นี่นะคะบ่อน้ำค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเลยค่ะ ก็เลยได้วิวแบบโล่งๆ ซึ่งข้างหลังเราไม่มีอะไรนะคะ ก็ตรงนี้จะมีหมู่บ้านน้อยๆอยู่หมู่บ้านหนึ่งค่ะ ก็จะเห็นวิวแบบนี้นะคะ บ่อน้ำค่ะ นี่เลย ตอนนี้นะคะเรามาถึงอาเมฟอร์ตแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่บนเขาสูงค่ะ อันนี้เป็นวังนะคะ เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อ๋อบนนี้อยู่บนที่สูงเห็นวิวตรงนู้นด้วยนะ นี่ค่ะป้อมอยู่ข้างบน นี้ อันนี้คือวังค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในของพระราชวังแล้วนะคะ ก็จะเป็นลานโล่งๆค่ะ สี่เหลี่ยมมี square ตรงกลาง ตึกก็จะเป็นสีเหลืองๆค่ะ นี่เลย มีคนเยอะด้วยนะคะที่ลานนี้ แล้วก็ที่ลานนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมา ขี่ช้างได้ด้วยค่ะ ที่ป้อมอาเมแล้วก็พระราชวังอาเมที่นี่นะคะ หรือเรียกชื่อหนึ่งว่าแอมเบอร์นะคะ ก็จะเป็นศิลปะระหว่าง ศาสนาฮินดูกับศาสนาอิสลามค่ะ ที่นี่นะคะก็มีค่าเข้าค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้เป็น 500 แล้วค่ะ แต่ก่อน 200 ถ้าเป็นนักเรียนต่างชาติ 100 รูปีนะคะ ถ้ารวมมี Amber Fort จันทรามันทรา Nahargarh Fort Hawa Mahal Amber Hall Museum เนี่ย อันเนี้ย2วันนะคะ เป็นตั๋ว2วัน ถ้านักท่องเที่ยวคือราคารวมๆค่ะ 1,000 รูปี ถ้าเป็นนักเรียนก็คือ 200 รูปีค่ะ อันนี้นะคะเป็นประตูทางเข้าค่ะของพระราชวังนะคะ เป็นลายดอกไม้
So they not before to Singh title before, they put after the name.
นี่ค่ะ
So they call
สวยดีค่ะ
Singh. Before like this name has a Man Das.
มีสีชมพู สีเขียว สีเหลืองค่ะ
So name like a Singh Gate. The gate name was a Lion Gate.
ตรงนี้นะคะเป็นมุมจากวิวจากประตู Lion Gate ค่ะ ประตูทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะหันกลับไปก็จะเห็นภูเขาค่ะ แล้วก็เห็นลานกว้างๆค่ะ เราขึ้นบันไดมาถึงข้างในแล้วค่ะ ผ่านประตูเข้ามาก็จะเห็นวังนะคะ อันนี้เป็นวังหลักเลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เราอยู่ตรงหน้าประตูแล้วนะคะ เป็นประตูทางเข้าวังค่ะ จุดที่สะดุดตาอันนี้ก็คือเหมือนเป็นพระพิฆเนศเลยค่ะ เพราะว่ามีเศียรเป็นช้างนะคะ แล้วก็จะมีลายดอกไม้ตามศิลปะของอิสลามค่ะ เป็นประตูโค้งแบบนี้ นี่เลย สวยมาก อันนี้เป็นส่วนของตรงระเบียงนะคะ ด้านเข้ามาข้างในสวยมาก อันนี้ถูกกั้นไว้นะคะ ไม่ให้เข้าไปค่ะ นี่เป็นสวนด้านในนะคะ ที่อยู่ตรงกลางของพระราชวังค่ะ เราเดินขึ้นมาชั้นบนนะคะ เราก็จะเห็นมุมสวนอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ นี่เลย เป็นสวนอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะเห็นป้อมอยู่ด้านบนตรงนู้นค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะสามารถมองเห็นไปทะลุลานกว้างๆที่เรามาในตอนแรกได้ค่ะ ก็จะเป็นการศิลปะเขียนสีเป็นลายดอกนะคะ นี่เลยสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างๆนะคะว่าจะเห็น วิวอะไร จะเห็นเป็นวิวข้างนอกนะคะ ด้านนี้นะคะเป็นระเบียงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โอ้มีการบุเหมือนบุ เงินบุทองที่ริมผนังเลยสวยมาก นี่เลยค่ะ มีลายดอกไม้แจกัน หลังคาก็มีค่ะ หลังคาเหมือนเป็นกระจกสี นี่เลย สวยมากค่ะ อันนี้นะคะเป็นหินอ่อนนะคะ เป็นลายแจกันดอกไม้ แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นกระจกสีนะ กระจกเงินเงินนะคะ สวยมาก ด้านในนี้ห้ามเข้าไปนะคะ เราก็จะดูเฉพาะข้างนอกอย่างเดียว มีช้างมาค่ะ สามารถนั่งช้างได้นะคะ อันนี้เป็นทะเลสาบค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นป้อมนะคะ ที่เราไปดูพระอาทิตย์ตกมาเมื่อวาน เราผ่าน Albert Museum นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าค่ะ เพราะว่าเราไปมาหลาย museum แล้วก็เลยพอค่ะ ดูเฉพาะบรรยากาศข้างนอกนะคะ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ Albert Hall Museum อันนี้นะคะเรามากินน้ำอ้อยค่ะ อ้อยที่นี่ยังไม่ค่อยได้ปอกเปลือกเลยนะคะ ยังเห็นเปลือกอยู่เลย แก้วพลาสติกนะคะเพิ่งเห็นพลาสติกนะคะ ใส่เกลือด้วย <laughs> เมื่อกี้ใส่มะนาวด้วย Thank you. น้ำอ้อยที่เราซื้อมาเมื่อกี้มันดีมาก คือน้ำอ้อยใส่มะนาวแล้วก็ใส่เกลืออร่อยมาก ดีดีมันแบบ กำลังดีอ่ะ อร่อยอร่อย อันนี้สีมันจะเข้มๆหน่อยนะ อร่อยอ่ะ สั่งแบบ without ice ก็คือไม่เอาน้ำแข็ง เพราะว่าน้ำแข็งอาจจะเป็นอันตรายกับเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี ต้องลองนะอันนี้ต้องลอง ตอนนี้เราถึงประตูพระติก้าแล้วนะคะ ก็คือพระติก้าเกตนั่นเอง สีชมพูสวยมากเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ประตูนี้ ลวดลายสวยงามมาก นี่ค่ะ ประตูพระติก้าเกตนะคะ มีชื่อด้วย และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือมีชื่อภาษาอินเดียค่ะ อันนี้คือด้านในของประตูพระติก้านะคะ ก็จะมีแบบ เขียนสีลายดอกไม้ลายต่างๆค่ะ งานดีงานสวยมาก บนเพดานก็มีลายค่ะ ลายเขียนสีนะคะ อันนี้เลย นี่ค่ะ สวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินชัยปุระแล้วนะคะ กำลังจะบินกลับค่ะ โดยสายการบิน แอร์เอเชียนะคะ ตอน 5 ทุ่ม 5 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีคนมารอพอสมควรแล้วค่ะ เป็นการปิดทริปนี้ที่อินเดียนะคะ เที่ยว 4 เมืองค่ะ อมริสา เดลี อัครา แล้วก็ชัยปุระค่ะ โดยรวมก็คือดีทุกเมืองค่ะ ชอบที่สุด อมริสาก็คือเมืองคนดีค่ะ ดีทุกอย่างเลยค่ะ เดลีคือได้ผจญชีวิตนะคะ อัคราก็คือไปดูมรดกโลก ไปดูทัชมาฮาลค่ะ แล้วก็ชัยปุระก็เป็นเมืองที่ ก็โอเคนะ ก็สวย ก็ได้เห็นป้อม ได้เห็นวัง แต่คือเราเห็นป้อมเห็นวังมาหลายเมืองแล้ว โดยรวมก็คือ ดีค่ะ ดี ก็ใครที่อยากจะมาอินเดียก็มาได้นะคะ แล้วเราก็จะจบทริปนี้กันที่สนามบินชัยปุระค่ะ